ที่รัก ลงมามันอันตรายรู้ไหม ถ้าที่รักตกลงมาเนี่ยที่รักจะทำไง
พี่หลงหนูไม่เป็นไรหรอก
จ้าแม่คนเก่ง เออที่รักถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่ไปทำงานก่อนนะ ไอ้ตาล ตอนที่กูไปทำงานเนี่ย ฝากดูแลเมียกูด้วยนะเว้ย
เออสบายมากเดี๋ยวกูดูแลให้มึงไปทำงานเถอะ
ที่รัก พี่ไปทำงานก่อนนะจ๊ะ
ค่ะ ขับรถดีๆนะคะ
เออไอ้ตาล มึงอยู่บ้านกูเนี่ย มึงตามสบายเลยนะเว้ย มึงไม่ต้องเกรงใจ เพราะว่ามึงกับกูเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก
ขอบใจมึงมากเพื่อน ที่ให้ที่ซุกหัวนอนกับกูอะ เดี๋ยวกูจะรีบหางานทำแล้วก็ไปเช่าบ้านที่อื่นเลย
เฮ้ยไอ้ตาล มึงไม่ต้องเกรงใจ กูบอกแล้วไงว่ามึงกับกูเนี่ยเป็นเพื่อนกัน มึงจะอยู่กี่เดือนกี่ปีก็ได้ มากินข้าวเถอะ ฝีมือเมียกู
พี่หลง พี่หลง พี่ทำงานกลับมาเหนื่อยๆไปอาบน้ำพักผ่อนก่อนเถอะ ตรงนี้ฉันจัดการเอง
จ้ะ พี่ฝากด้วยนะ
เออลง เดี๋ยวกูช่วยเมียมึงเอง
เออถ้างั้นกูเข้าไปอาบน้ำก่อนนะเว้ย
เออ
พี่ตาล พี่ทำอะไรเนี่ย
พี่ อยากจะช่วยอันล้างจานอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวฉันจัดการเอง
แต่ พี่อยากช่วยอันนะ
งั้นงั้นพี่ล้างจานตรงนี้ เดี๋ยวฉันไปเคลียร์โต๊ะอาหารข้างนอกก่อน
เสร็จกูแน่
ที่รัก พี่ไปทำงานก่อนนะ ถ้าที่รักเบื่ออยู่บ้านเนี่ย ที่รักก็ออกไปช้อปปิ้งได้นะ เดี๋ยวพี่โอนเงินให้
ไม่เป็นไรหรอกพี่ อยู่บ้านนี่แหละ จะได้ช่วยพี่ประหยัดเงินไง ขับรถดีๆค่ะ
จ้ะ เอ้ย เออไอ้ตัน เดี๋ยวกูไปทำงานก่อนนะเว้ย
อ๋อโอเคเพื่อน น้องอันจ๊ะ น้องอันจะทำอะไรต่อเหรอจ๊ะ
ฉันว่าฉันจะไปอาบน้ำอ่ะพี่ ใครอ่ะ พี่ตาลเหรอ พี่ตาล พี่ตาล
อันมีอะไรหรือเปล่าอันเสียงดังทำไมอ่ะ
เมื่อกี้ ฉันเห็นเหมือนมีคนมามองฉันอาบน้ำอ่ะพี่ พี่หรือเปล่า
บ้าพี่จะทำแบบนั้นทำไม เมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงอันก็เลยออกมานี่แหละ โถอัน ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรนะ ถ้าอันมีอะไรให้พี่ช่วยอ่ะก็บอกพี่นะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อัน พี่ขอโทษนะ ที่วันๆพี่เอาแต่ทำงาน ไม่มีเวลาดูแลอันเลย
ไม่เป็นไรหรอกพี่ พี่ก็แค่ทำหน้าที่ของพี่ให้ดีที่สุด เอ่อ พี่หลง ฉันว่า พี่ตาลเพื่อนพี่เขาทำตัวแปลกๆ เมื่อวานฉันกำลังอาบน้ำแล้ว เหมือนพี่ตาลเขาแอบดูฉันอาบน้ำด้วยนะพี่ หรือว่าฉันคิดไปเองหรือเปล่า
ไอ้ตาลเนี่ยนะ มาแอบดูอันอาบน้ำ
ฉันก็ไม่รู้อ่ะพี่ แต่ ฉันรู้สึกว่าฉันกลัวไปหมดอ่ะ แล้ว พี่ตาลเขาจะอยู่ที่บ้านของเราไปถึงเมื่อไหร่อ่ะ ฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย
จ้ะ พี่เข้าใจ แต่ว่า ตาลเขาเป็นเพื่อนกับพี่เนี่ยมาตั้งแต่เด็กแล้วนะ เขาไม่น่าทำเรื่องแบบนี้หรอก
นี่ พี่ไว้ใจเพื่อนพี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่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 อัน มันมันไม่ใช่แบบนั้น อืม อ๋อ ไม่เป็นไรนะ
อันจ๊ะ
อ๋อพี่ตาล มีอะไรเหรอพี่
อัน พี่กับหลงเนี่ย เราก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วนะ อันไม่โอเคที่พี่มาอยู่บ้านนี้หรอ
เปล่าพี่ ไม่ไม่ใช่แบบนั้น
อัน อันลองคิดดูนะ ถ้าอันให้พี่ไปอยู่ที่อื่นน่ะแล้วใครจะดูแลอันแทนไอ้หลงล่ะ แล้วอีกอย่างนะ ไอ้หลงอ่ะ มันก็ไม่มีเวลามาดูแลอันอยู่แล้ว วันๆมันเอาแต่ทำงาน มีเวลาให้อันที่ไหนล่ะ ให้พี่อ่ะ ดูแลอันแทนไอ้หลงอ่ะดีแล้ว
พี่ตาล พี่พูดอะไรอ่ะ พี่หมายความว่ายังไง
จริงๆอันนี้สเปคพี่เลยนะ แต่ว่าไอ้หลงไม่น่ามาเจออันก่อนพี่เลยอ่ะ และอีกอย่างนะ อันน่ะ ไล่พี่ออกจากบ้านนี้ไม่ได้หรอก เพราะว่าพี่ มีไอ้เนี่ย รูปถ่ายใต้กระโปรงของน้องอันไงจ๊ะ น้องอันจ๊ะ น้องอันลองคิดดูสิว่าถ้ารูปนี้มันลงโซเชียลอ่ะ มัน ดังระเบิดแน่เลยอ่ะ <laughs>
พี่ตาล พี่จะอยู่ที่บ้านหลังนี้นานเท่าไหร่ก็ได้นะ แต่ แค่อย่าให้พี่หลงรู้ก็พอ งั้นเดี๋ยวฉันเข้าไปข้างในก่อนนะ
มันต้องแบบนี้สิวะ ไอ้หลง วันนี้มึงกลับกี่โมงวะ
วันนี้กูน่าจะกลับดึกว่ะ เพราะว่ากูมีนัดคุยงานกับลูกค้าต่อ มึงมีอะไรหรือเปล่าวะ
อ๋อเปล่าวะกูก็แค่โทรหามึงเฉยๆ
อ๋อ เคเค กูฝากดูแลเมียกูด้วยนะเว้ย
เออได้ดิ Yes อันจ๊ะ พี่ออกไปข้างนอกมา พี่ซื้อของมาฝากจ้ะ พี่ว่ามันเหมาะกับอันดีอะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงจ๊ะ ชอบไหม พี่ว่ามันเหมาะกับอันดีอะ
ต้องเป็นคนประเภทไหนเนี่ยถึงคิดเรื่องแบบนี้ได้
เมียเพื่อนจ๊ะ ถ้าไม่รังเกียจเนี่ยลองใส่ให้พี่ดูหน่อยสิจ๊ะ ถ้าอันใส่แล้วเนี่ยพี่ว่ามันต้องเซ็กซี่น่าดูแน่เลย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะ เออ ฉันว่า เวลานี้มันไม่เหมาะมั้งคะ มันยังเช้าอยู่เลย
โธ่ แบบนี้แหละตื่นเต้นดีแล้วอีกอย่างนะ ไอ้หลงมันบอกพี่ว่า มันจะกลับดึกอะ วันนี้มันมีคุยงานกับลูกค้า เราก็จะมีเวลาอยู่ด้วยกันทั้งคืนเลยจ้าวันนี้
งั้นเหรอคะ
ใช่จ้ะ วันนี้แหละ อันต้องเป็นเมียพี่ให้ได้
ไอ้ตาล มึงจะทำอะไรวะ เรื่องเมื่อกี้เนี่ยกูได้ยินหมดละ มึงนี่มันชั่วจริงๆเลยนะ เมียกูมึงก็ไม่เว้น กูรักมึงแค่ไหน กูให้ที่ซุกหัวนอนกับมึง แต่มึงกลับมาคิดเรื่องต่ำๆแบบนี้กับกูอ่ะ มึงออกไปจากบ้านกูเลยนะ ออกไป ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มึงกับกู ตัดขาดความเป็นเพื่อนกัน
ไอ้หลง มึงฟังกูก่อนนะ
หุบปาก ออกไป
พี่หลง
อัน อันเป็นอะไรตรงไหนหรือเปล่า พี่ขอโทษนะ ที่พี่ไม่มีเวลาอยู่ดูแลอัน จนทำให้มีเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้น
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่รักอันนะ